สวัสดีค่ะสวัสดีครับ Thank you follow me ค่ะ ขอบคุณติดตามค่ะพี่พี่ค่ะ ทำสิ หนูไม่มีหยุดปีใหม่นะ นี่หนูเลื่อนวันหยุดเอา ยาวๆ6 วัน พี่เสือ พี่เสือหายไปนานมาก สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นคนมหาสารคามนะคะ ใช่แล้วค่ะ พี่แม่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่พี่ กุหลาบคนละดอกสองดอกนะ ได้เปล่า กุหลาบคนละดอกสองดอกค่ะ พี่บับเบิ้ลสวัสดีค่ะ พี่พี่สวัสดีครับ พี่อ้วสวัสดีค่ะ พี่จีเมลสวัสดีค่ะสารคามเคปักซอย จีออพี่ก้องสวัสดีค่ะ ขอหัวใจหน่อยคนละดวง ได้ไหมคะขอหัวใจคนละดวง ใจส้มก็ ใจส้มก็เอา ใจชมพูก็เอา พี่เชิญบอสตันสวัสดีค่ะ พี่ก้องสวัสดีค่ะคุณพี่อยู่รังสิตสวัสดีค่ะ พี่พี่สวัสดีค่ะ คุยกับน้องได้นะคะ พี่ก้อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่พี่พี่บิ๊กบอมสวัสดีค่ะพี่พี่ครับ
Let me show you what you're missing. Paradise.
สวัสดีค่ะพี่ลายูสวัสดีครับ น่ารักเลยครับเอ้ยขอบคุณครับ สวัสดีครับ
I can see right through you. You seem like the
พี่แม็กค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อไหร่จะเอ็นดูคนสวย อู้ขอบคุณค่ะ โอ้ย มาได้มาได้เทพแม็กเวล45เลยนะ <laughs> แต่มันสวยมากเลยอันเนี้ย พี่จตุรงค์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่พี่ ตรงนั้นหอมไหมหอมสิ หอมสิ
Am I wrong? Thinking out the box from where I stay.
พี่แม็กค่ะหนูยังไม่เคยเห็นปลาวาฬจากพี่แม็ก เลยอ่ะ
Am I wrong?
ยูนิคอร์นก็ได้นะ
Saying that I choose another way.
อยากดูรางวัลของ เทพๆบ้าง
I ain't trying to do what everybody else doing. Just 'cause everybody doing what they all do. If one thing I know, I fall but I grow. I'm walking down this road of mine, this road that I go home. So am I wrong? For thinking that we could be something
สาขาไหนนะบิ๊กซีรังสิตคลอง6จ้า
Now am I wrong for trying to reach the things that I can't see?
อีครับพี่ๆครับ
But that's just how I feel. That's just how I feel. That's just how I feel. Trying to reach the things that I can't see.
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ สดใสครับพี่ปังปอนสวัสดีครับพี่ปาวานสวัสดีค่ะ ของแรกก็มีสาขาแรก โอ้ ดีครับสาขาไหนคือสาขาแรกครับพี่ลิตเติ้ลสวัสดีครับ หนูจำไม่ได้หรอกนะว่าสาขาไหนคือสาขาแรก
Walk the walk, don't look back. Always do what you decide. Don't let them control your
จะมีเทพบินผ่านมาหรือเปล่านะวันนี้ พี่หมาป๊อกป๊อกสวัสดีค่ะพี่หมาป๊อกป๊อก
You know, don't worry, not alone. That's just how we feel. Am I wrong? Am I wrong? Thinking that we could be something for real.
Now am I wrong?
วันนี้จะมีคนใจดีกับหนูไหมนะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ตื่นเช้ามาก ไม่เช้าเลยนี่ตื่นสายถ้าตื่นเช้าต้องมาตั้งแต่7 โมง สวัสดีคนดู500คนค่ะ วันนี้จะทะยานสู่1,000คนเปล่า คนดูเรา
I don't wanna be right.
ใช่แล้วค่ะอยู่กทม
If you tell me I'm wrong, wrong, I don't wanna be right.
ดีครับ จะถึง 1,000คนไหมคนดูเราวันนี้
Wanna be right, right. If you tell me I'm wrong, wrong, I don't wanna be right.
สวัสดีครับ
Am I wrong? Thinking that we could be something for real. Now am I wrong for trying to reach the things that I can't see? But that's just
คนถูกทิ้งขอบคุณค่ะพี่ๆส่งแบบพี่คนถูกทิ้งนะคะ ส่งแบบนั้นได้นะคะพี่ๆค่ะ
That's just how I feel.
ฮัลโหล พี่เลอพี่รักสวัสดีครับ จริงเหรอคะคุณแก๊ป เริ่มโรงงานเปล่าครับ เดิมแม่ให้มาค่ะ ไม่มีเริ่มโรงงาน ยืนหน่อย ได้เลยค่ะพี่รอน ยืนต้องส่งสิงโตครับพี่ๆเคยพูดแล้วเคยพูดแล้ว กุหลาบคนละดอกสองดอกก็ได้ค่ะ มาคุยกันมาคุยกัน พี่ครับแคทเหรอคะว่าดีนะคะ พี่แคท Thank you for me สวัสดีครับ วันนี้หยุดค่ะ เริ่มงานพรุ่งนี้นะ อันนี้ก็ เลื่อนวันหยุด พี่ปอน พี่บางสวัสดีครับ สวยน่ารักขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ The beauty girl, thank you. เที่ยวพัทยาสนุกค่ะโชคดีเนาะ
I'm on the stage right now, singing your favorite song.
ตรงสเปคเหมือนเธอ
Looked in the crowd and you know where to be found as they sing along.
อะไรวะ พอเป็นวาสนาเฮา
I said that you look good without no makeup, no lashes, even better when you wake up.
วาสนาใครเนาะ สวัสดีปีใหม่ ค่ะ ครับเอื้อย
I see the look on your face. I see you hiding your head.
สวัสดี ครับสวัสดี ครับ
I see you looking for someone to scoop you right off your feet.
กุหลาบ คนละดอกสองดอกนะ คะพี่
You wanna ride in the rain. You wanna go out on dates. You want somebody to come bring you flowers. Someone to talk to for hours. Wash your back while you sit in the shower.
วาสนาเขา ได้ปะเธอก็ลองด
Someone to tell you you're beautiful.
ู I'm from Thailand ค่ะ
Someone to tell you you mean it.
แปลก นะนั่งไร ไม่มีคน
Someone to tell you I love you every day for no reason.
อืม ตอตอไม่ชอบไง
Someone to give you peace.
แต่งหน้าก็ไม่ได้นะ แต่งหน้าตอตอก็ไม่ ได้ชอบ
Someone to help you sleep. Someone to pick you up when you're feeling down, feeling lonely.
เห็นไหมเมื่อวานแต่งหน้า
Somebody
ดูยังไม่ถึงนี่
can make it better.
เลย
Somebody who can open up those gates.
สวัสดีครั บ
Open up those gates to your heart.
สวัสดีค่ะ พี่นีสวัสดีค่ะ
Only if you
โอ้สิงคโปร์ really
I'm on the stage right now,
จะไป
singing your favorite song. Looked in the crowd and you know where to be found as they sing.
นอนแล้วค่ะพี่พี่นอนแล้ว
I said that you look good without no makeup, no lashes, even better when you wake up.
เมื่อคืนน่ะนอน แล้ว Nice to meet you too. ไหนดูซิวันนี้ จะมีเทพบินเข้ามาไหม
I see the look on your face. I see you looking for peace. I see you tired of the hurt, tired of the pain, tired of them nights you ain't getting no sleep.
จะมีเทพบินเข้ามา
I see you tired thinking about if you cheat.
ไหมคะพี่พี่
See you tired thinking about if you leaving. See you tired of being so tired. You damn sure ain't getting easy. Somebody who can make it better. Somebody who can open up those gates. Open up those gates to your heart. Only if you let me.
ได้สิพี่โปเต้สวัสดีค่ะ
I said that you look good without no makeup, no lashes, even better when you wake up.
วันนี้จะมีเทพบินเข้ามาหรือเปล่านะ อยู่สิงคโปร์ No, I'm from Thailand. หนูไม่ได้เป็นคนพัทยานะทุกคน <laughs> พี่บาสสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่โปเต้ คนตั้งเยอะไม่มีคนส่งเลย เศร้าอ่ะ คนตั้งเยอะไม่มีใครส่งของขวัญเลย เศร้าอ่ะ เศร้าอ่ะ ส่งแบบพี่ปังปอนส่งแบบพี่เอกก็ได้นะคะพี่ๆค่ะ อย่าปล่อยให้มันเงียบเหงาได้ไหม ขอบคุณที่แชร์อะไรค่ะคุณพี่36แชร์นะคนเนี้ย
Love to see you shine in the night like the diamond you are. I'm good on the side, it's alright. Just hold me in the dark.
พี่ปิกาจูสวัสดีครับ เทพปิกาจูสวัสดีค่ะ
Hit me up when you're bored.
โอ้สวัสดีครับ วันนี้จะมีเทพใจดีกับน้องไหมอ่ะ โอ้ thank you thank you ว้า ขอบคุณค่ะ พี่ดีเจ แบทแมนเหรอคะ ผู้ติดตามเยอะมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะเทพ39นานๆทีจะมีเทพบินเข้ามาห้อง ไหนพี่ดีเจ พี่แมน พี่ดีเจแมน เปิดเพลงให้หนูเต้นหน่อย เปิดเพลงให้หนูเต้นหน่อยค่ะ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะพี่ๆ AI ไหมเนี่ย เปล่าค่ะ เปล่ากับพี่ๆหนูจะเป็น AI ได้ยังไง พี่แม็กซ์สวัสดีครับขอบคุณใจส้มค่ะพี่ๆค่ะ พี่ๆส่งของขวัญได้นะ FC จากปาจีนค่ะ สวัสดีค่ะ ส่งของขวัญได้นะคะ